วันนี้กูจะมาทวงความฝันของมึงกลับมาภายใน 13 นาทีต่อจากนี้
ไอความรู้สึกที่ว่า โลกแม่งหมุนไปข้างหน้า แต่ตัวมึงกลับหยุดนิ่ง เหมือนติดอยู่ในหล่มโคลนที่มองไม่เห็นตัว ขยับนิดหนึ่งก็เหนื่อย สู้หน่อยก็ท้อ หันไปทางไหน ก็เจอแต่กำแพง กูไม่ได้จะมาถามว่ามึงสู้แค่ไหน แต่กูจะมาถามคำถามเดียวเลย มึงรู้ไหมว่า 80% ของคนที่ตั้งเป้าหมายไว้กับชีวิต สุดท้ายแม่งไปไม่ถึงฝั่งฝันว่ะ ไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่งนะ แต่เพราะระหว่างทาง แม่งมีปีศาจตัวหนึ่งคอยกระซิบข้างหูอยู่ตลอดเวลา วันนี้กูจะพามึงไปกระทืบไอ้ปีศาจตัวนั้นด้วยกัน ในพอดแคสต์ อย่าทิ้งความฝันของมึง และถ้ามึงฟังจนจบ มึงจะได้ไม่แค่กำลังใจ แต่มึงจะได้อาวุธกลับไปสู้กับชีวิตเหี้ยๆในวันพรุ่งนี้ กูสัญญา
ความจริงข้อที่หนึ่งความอ่อนล้าของมึง แม่งไม่ใช่ความผิด มึงจำภาพไอ้พวกไลฟ์โค้ชในทีวีได้ปะ ที่แม่งบอกให้เรา hustle harder no pain no gain อย่ายอมแพ้ สัตว์ ฟังแล้วก็ฮึกเหิมได้อยู่หรอก แต่ในชีวิตจริง ร่างกายกับจิตใจคนเราแม่งไม่ใช่เครื่องจักรเว้ย เวลาที่มึงรู้สึกเหนื่อย รู้สึกหมดไฟ มึงไม่ต้องพยายามหาเหตุผลเหี้ยอะไรมาอธิบายเลย กูขี้เกียจไปว่ะ กูไม่เก่งพอแน่ๆ กูคงพยายามไม่พอ หยุด หยุดโทษตัวเองแน่ละไอ้เวร ความอ่อนล้ามันก็คือความอ่อนล้า มันเป็นแค่สัญญาณจากร่างกายว่า เฮ้เพื่อน กูต้องการพัก แค่นั้นเลย เหมือนโทรศัพท์แบตหมด มึงก็แค่เสียบสายชาร์จ ไม่ได้แปลว่าโทรศัพท์มึงพัง ดูอย่างเคียนูรีฟส์ดิ ดาราดังระดับโลกที่ชีวิตเจอเรื่องเหี้ยๆมานับไม่ถ้วน แต่สิ่งที่ทำให้เขายืนหยัดอยู่ได้ คือการที่เขายอมรับความเจ็บปวด และให้เวลาตัวเองได้พัก เขาไม่ได้ฝืนยิ้มสู้กล้องตลอดเวลา เขาก็แค่นั่งกินแซนด์วิชคนเดียวบนม้านั่ง นั่นแหละ คือการยอมรับความจริงข้อนี้ เหนื่อยก็พัก ไม่ต้องรู้สึกผิด สังคมแม่งชอบตีกรอบ ว่าความสำเร็จต้องแลกมาด้วยการทำงานหนักจนแทบลากเลือด ใครที่พักผ่อนคือคนขี้เกียจ bullshit นั่นมันค่านิยมของยุคอุตสาหกรรมที่มองคนเป็นแค่ฟันเฟืองเว้ย มึงลองนึกภาพนักกีฬาโอลิมปิกดิ คนที่ร่างกายแข็งแกร่งที่สุดในโลก พวกเขาก็ต้องมีวันพัก มีวันฟื้นฟูร่างกาย แล้วทำไมมึง คนธรรมดาที่ต้องสู้รบกับปัญหาชีวิต108จะไม่มีสิทธิ์พักวะ การพักผ่อนไม่ใช่การหนีปัญหา แต่มันคือการลับขวานให้คม เพื่อที่มึงจะได้กลับไปฟันปัญหาให้ขาดได้ในวันพรุ่งนี้ ไอ้คำว่าเหนื่อยของมึงเนี่ย มันมีค่าเว้ย มันคือหลักฐานว่ามึงได้พยายามแล้ว มึงได้สู้แล้ว ไม่ใช่เครื่องหมายของความล้มเหลว เพราะงั้น วันนี้ถ้ามึงรู้สึกว่าแบตชีวิตมึงเหลือขีดแดง อย่าฝืน ถอดปลั๊กตัวเองออกจากทุกอย่าง ไปนอน ไปดูหนัง ไปทำเหี้ยอะไรก็ได้ ที่ทำให้มึงรู้สึกว่า กูยังมีชีวิตอยู่ ไม่ใช่แค่มีลมหายใจ แล้วจำไว้ การยอมรับว่าตัวเองอ่อนล้า คือก้าวแรกของคนที่แข็งแกร่งที่สุด ความจริงข้อที่2ความสับสนไม่ได้แปลว่าหลงทาง ใครกำลังเจอปัญหานี้อยู่บ้างวะ เรียนจบมาอย่าง ทำงานอีกอย่าง ความฝันตอนเด็กคืออีกเรื่อง ตอนนี้กูทำเหี้ยอะไรอยู่ก็ไม่รู้ ใครเป็นแบบนี้อยู่ พิมพ์คำว่ากูเองมาในคอมเมนต์หน่อยดิ กูจะบอกให้ ไอ้ความสับสนเนี่ย แม่งคือสัญญาณของการเติบโตว่ะ มันคือช่วงที่ GPS ในหัวมึงกำลัง recalculating หาเส้นทางใหม่ที่ดีกว่าเดิม ไม่ได้แปลว่ามึงขับรถตกเหวไปแล้ว กูมีรุ่นพี่คนหนึ่ง พี่เอ นามสมมุติ เรียนจบวิศวะเกียรตินิยม ทำงานบริษัทน้ำมัน เงินเดือนเป็นแสน ชีวิตที่ใครๆก็บอกว่า มึงแม่งประสบความสำเร็จแล้ว แต่ลึกๆ พี่เอแม่งโคตรทุกข์ จนวันหนึ่งแกตัดสินใจลาออก ท่ามกลางเสียงด่าของคนที่บ้านว่า มึงบ้าไปแล้วเหรอ แกไปเปิดร้านกาแฟเล็กๆ ที่ต่างจังหวัด วันเนี้ยพี่เออาจจะไม่ได้มีเงินเป็นแสน แต่แกมีรอยยิ้มที่กูไม่เคยเห็นก่อนแกทำงานออฟฟิศเลยว่ะ เห็นป่ะ ความสับสนของพี่เอในวันนั้น คือจุดเปลี่ยนที่นำไปสู่ชีวิตที่ใช่ในวันนี้ ในสายตาของสังคมที่วัดค่าคนด้วยตัวเลขในบัญชี พี่เอแม่งอาจจะดูเหมือนไอ้ขี้แพ้ แต่ในโลกของตัวเอง พี่เอคือผู้ชนะที่ได้ชีวิตของเขากลับคืนมาเว้ย ชีวิตมึงก็เหมือนกัน ไอ้เส้นทางตรงๆเรียบๆที่ผู้ใหญ่ขีดไว้ให้เดินน่ะ บางทีแม่งน่าเบื่อชิบหาย การที่มึงหลงออกนอกเส้นทางบ้าง มันทำให้มึงได้เจอตรอกซอกซอยใหม่ๆ ได้เจอร้านกาแฟลับๆ ที่ไม่เคยมีใครรีวิว ได้เจอมุมมองชีวิตที่มึงจะไม่มีวันเห็น ถ้ามึงยังขับรถอยู่บนทางด่วนสายหลักที่ทุกคนขับตามกันไป มึงดูสตีฟ จ็อบส์เป็นตัวอย่างดิ ตอนโดนไล่ออกจาก Apple ที่ตัวเองสร้างมากับมือ นั่นคือโคตรพ่อโคตรแม่แห่งความสับสนเลยนะเว้ย คนทั้งโลกมองว่าไอ้นี่จบแล้ว แต่เป็นเพราะความสับสนในวันนั้น มันบังคับให้เขาต้องสร้างสิ่งใหม่ จนเกิดเป็น Next เป็น Pixar แล้วสุดท้ายก็กลับมากู้ Apple ได้อย่างยิ่งใหญ่ เห็นยัง ช่วงเวลาที่มึงรู้สึกหลงทางที่สุด อาจจะเป็นช่วงเวลาที่มึงกำลังจะค้นพบทางลัดที่ดีที่สุดในชีวิตก็ได้ อย่าไปเชื่อไอ้ภาพสวยหรูในโซเชียลมีเดีย ไม่มีใครเขาโพสต์รูปตอนตัวเองนั่งเกาหัวสับสนกับชีวิตหรอก เขาโชว์แต่ตอนที่เจอทางออกแล้วทั้งนั้น มึงไม่ได้สู้กับความรู้สึกนี้คนเดียว ทุกคนแม่งก็เคยเป็น กูก็เป็น
ดังนั้นถ้าวันนี้มึงสับสน อย่าดิ้นรน อย่าโวยวาย ลองหยุดนิ่ง ๆ หายใจลึกๆ แล้วถามตัวเองว่า ไอ้ความรู้สึกวุ่นวายในใจกูตอนนี้ มันกำลังพยายามจะบอกอะไรกูวะ จงใช้ความสับสนให้เป็นเข็มทิศ ไม่ใช่โซ่ตรวน เพราะคนที่กล้ายอมรับว่าตัวเองสับสน คือคนที่กล้าพอที่จะหาคำตอบใหม่ ๆ ให้กับชีวิต ไม่ใช่คนที่ยอมเดินตามทางเก่าๆ ที่ไม่มีความสุขอีกต่อไป
ความจริงข้อที่ 3 เป้าหมายของมึง ไม่จำเป็นต้องเอาชนะใคร ไอ้คำว่าความฝันหรือเป้าหมายเนี่ย สังคมแม่งชอบทำให้มันดูยิ่งใหญ่ชิบหาย ต้องมีบ้านหลังละ 10 ล้าน ต้องขับซุปเปอร์คาร์ ต้องเป็น CEO ก่อนอายุ 30 ฟังแล้วเป็นไง แม่งโคตรกดดันเลยสัตว์ มันเหมือนเรากำลังวิ่งแข่งมาราธอนกับคนที่เราไม่รู้จัก ไม่รู้เลยว่าปลายทางอยู่ไหน และทำไมเราต้องวิ่งตามมาตรฐานที่คนอื่นสร้างขึ้นมาด้วยวะ มันไม่แฟร์เลย กูอยากให้มึงลองถามตัวเองใหม่ ถามเสียงข้างในใจมึงจริง ๆ วันนี้แค่วันนี้วันเดียว มึงต้องการอะไรวะ บางทีความฝันของมึงในวันนี้อาจจะไม่ใช่การพิชิตโลก อาจจะเป็นแค่การได้กินข้าวพร้อมหน้ากับครอบครัว อาจจะเป็นการได้นอนโง่ๆดูซีรีส์โดยไม่ต้องคิดเหี้ยอะไรเลย หรืออาจจะเป็นแค่การอนุญาตให้ตัวเองได้ร้องไห้ออกมาดังๆ เพื่อระบายความอัดอั้น เป้าหมายไม่ใช่เวทีที่มึงต้องไปสู้กับใคร แต่มันคือพื้นที่ปลอดภัย ที่มึงสร้างขึ้นมาเพื่อให้ใจมึงได้หยุดพัก ยอมรับความอ่อนแอของตัวเองบ้างก็ได้ เพราะการยอมรับว่ากูไม่ไหวแล้วโว้ย แม่งใช้ความกล้าหาญมากกว่าการฝืนพูดว่ากูโอเคเป็นร้อยเท่าเลยนะเว้ย การให้ความสำคัญกับความรู้สึกของตัวเอง ไม่ใช่ความเห็นของคนอื่น คือชัยชนะที่แท้จริง ลองหยุดนิ่ง ๆ หายใจลึก ๆ แล้วถามตัวเองว่า ไอ้ความรู้สึกวุ่นวายในใจกูตอนเนี้ย มันกำลังพยายามจะบอกอะไรกูวะ จงใช้ความสับสนให้เป็นเข็มทิศ ไม่ใช่โซ่ตรวน พอคนที่กล้ายอมรับว่าตัวเองสับสน คือคนที่กล้าพอที่จะหาคำตอบใหม่ ๆ ให้กับชีวิต ไม่ใช่คนที่ยอมเดินตามทางเก่าๆ ที่ไม่มีความสุขอีกต่อไป
น้ำเสียงที่กระซิบกระซาบ น้ำเสียงที่ดูสับสน และสุดท้ายนี้ ก่อนกูจะไป กูอยากให้มึงจำความจริงสามข้อนี้ไว้ในใจ 1. เหนื่อยก็คือเหนื่อย ยอมรับมันซะ แล้วก็ไปพัก ไม่ต้องรู้สึกผิด 2. สับสนคือเรื่องปกติ มันคือสัญญาณว่ามึงกำลังจะเจอทางใหม่ที่ดีกว่าเดิม และ 3. รีเซ็ตเป้าหมายของมึงซะ ไม่ต้องยิ่งใหญ่ ไม่ต้องเอาชนะใคร แค่ทำยังไงก็ได้ ให้ใจมึงได้พักในวันนี้ จำไว้นะมึง การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ไม่ได้เริ่มต้นจากการวิ่งไปข้างหน้า แต่เริ่มจากการหยุด แล้วหันกลับมารับฟังเสียงของตัวเอง บางครั้งการกระทำที่ดูเหมือนถอยหลัง อย่างการพัก การหยุด หรือการทำอะไรช้าๆ กลับเป็นก้าวที่สำคัญที่สุด ที่มึงจะเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง กูอยากให้มึงเชื่อในความอ่อนแอของตัวเองบ้าง เพราะในวันที่มึงยอมรับว่า มึงไม่ไหว นั่นแหละ คือวันที่มึงแข็งแกร่งที่สุดแล้ว การยอมแพ้ในสิ่งที่ไม่ใช่ ไม่ได้แปลว่ามึงล้มเหลว แต่มันคือการชนะใจตัวเอง ที่สามารถบอกลาอะไรบางอย่างที่ไม่ตอบโจทย์ชีวิตได้ และเริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่ดีกว่าได้เสมอ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบหรอกเว้ย ไม่มีใครมีชีวิตที่ราบรื่นไร้ปัญหา แต่สิ่งที่ทำให้เราแตกต่างกัน คือเราจะเลือกมองปัญหาแบบไหน จะยอมให้มันเป็นกำแพงที่ขวางทาง หรือจะมองว่ามันคือโอกาสที่เราจะได้พัก แล้วหันกลับมาทบทวนตัวเอง กูรู้ว่าโลกแม่งโหดร้ายชิบหาย แต่มันก็ยังมีความสวยงามที่รอให้มึงได้ค้นเจอ อย่าปล่อยให้เสียงของคนอื่น ดังกว่าเสียงในใจของมึงเอง อย่าให้ใครมาตัดสินว่า ความฝันของมึงมันเล็กไป หรือไม่มีค่า เพราะความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก อาจจะเป็นแค่การได้ตื่นเช้ามา แล้วรู้สึกมีความสุขกับชีวิตของตัวเองก็เป็นได้ กูขอท้าให้มึงลองใช้ชีวิต แบบไม่ต้องพยายามเป็นคนที่สมบูรณ์แบบดูบ้าง ลองอนุญาตให้ตัวเองได้ทำพลาด ได้โง่ ได้บ้าบอคอแตก แล้วมึงจะรู้ว่าชีวิตแม่งมีอิสระมากกว่าที่มึงคิด ขอให้มึงเลือกที่จะให้กำลังใจตัวเองในทุกๆวันนะ แม้ในวันที่โลกทั้งใบดูเหมือนจะทิ้งมึงไป น้ำเสียงที่กระซิบกระซาบ น้ำเสียงที่ดูสับสน ถ้าพอดแคสต์ตอนนี้มันโดนใจมึงเหี้ยๆ หรือทำให้มึงรู้สึกดีขึ้นมาได้แม้แต่นิดเดียว กูฝากกดไลค์ แชร์ และ Subscribe ช่องของกูด้วยนะ หรือจะแชร์ไปให้เพื่อนมึงที่กำลังต้องการกำลังใจก็ได้ ให้มันรู้ว่ายังมีกูอยู่นี่อีกคน แล้วลองเอาความคิดพวกนี้ไปใช้นะ วันนี้ลองอนุญาตให้ตัวเองได้พักอย่างจริงจังดู ได้ผลเป็นยังไง กลับมาเล่าให้กูฟังในคอมเมนต์บ้างนะ กูขอบคุณมึงทุกคนที่อยู่เป็นเพื่อนกูจนจบ ไม่ว่าวันนี้ชีวิตมึงจะหนักหนาแค่ไหน ขอให้รู้ไว้ว่า มึงไม่ได้สู้คนเดียวเว้ย กูเป็นกำลังใจให้มึงเสมอ เพราะกูรู้ มึงทำได้